สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์เป้
สวัสดีค่ะอาจารย์
ทักษะชีวิตที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ก็คือการเข้ารับบริการที่สถานพยาบาล หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลครับ วันนี้ผมมีกรณีตัวอย่างจากครอบครัวครอบครัวหนึ่งด้วย มาเลยครับ เมื่อเข้ามาถึงที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแล้วนะครับ ขั้นแรกก็คือยื่นบัตรประชาชนที่โต๊ะของคุณพยาบาลครับ หลังจากนั้นคุณพยาบาลก็จะตรวจสอบสิทธิ์ครับ
ตอนนี้น้องใช้สิทธิ์บัตรทองประเภททเจ็ดสิบสี่ค่ะ
หลังจากตรวจสอบสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องไปตรวจวัดความดัน วัดส่วนสูง แล้วก็ชั่งน้ำหนักครับ แต่ถ้าเป็นเด็กเล็กก็ไม่จำเป็นต้องวัดความดันครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับหลังจากที่ทำการวัดความดัน วัดส่วนสูง แล้วก็ชั่งน้ำหนักเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องกลับมาที่โต๊ะของคุณพยาบาลครับ เพื่อบอกเล่าอาการป่วยของตนเองครับ คุณพยาบาลครับ กลุ่มอาการใดบ้างที่คนป่วยมารักษาที่นี่ครับ
ค่ะอาการส่วนใหญ่ที่มานะคะจะเป็นอาการของระบบทางเดินหายใจค่ะก็จะมีอาการไข้หวัด ไข้หวัดก็จะมีอาการมีไข้ไอมีน้ำมูกแล้วก็เจ็บคอค่ะ แล้วก็กลุ่มอาการอีกกลุ่มอาการหนึ่งที่เจอบ่อยก็คืออาการของระบบทางเดินอาหาร ก็จะมีอาการท้องเสียถ่ายเหลวมีอาเจียนจากอาหารเป็นพิษค่ะ แล้วก็กลุ่มอาการทางช่องปากก็อย่างเช่นมีปวดฟันฟันผุค่ะ ก็อาการ ทางโรคผิวหนังก็จะมีผื่นคัน ค่ะ
โอ้โหเรียกว่ามีเกือบครบทุกโรคเลยก็ว่าได้นะครับ เชิญคุณพยาบาลลองตรวจอาการน้องเลยครับ
ค่ะ น้องเป็นอะไรมาคะคุณพ่อ
ปวดหัวครับ
มีอาการปวดหัวมีไข้
เจ็บคอ
เจ็บคอเป็นมากี่วันแล้วคะ
สามวัน
ตอนนี้ก็ทำการวัดไข้ครับ
เดี๋ยววัดไข้หน่อยนะหยิบมือ อ่าตอนนี้น้อง มีไข้ต่ำๆนะคะ เดี๋ยวขอฟังปอดหน่อยนะคะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ
อันนี้คุณผู้ปกครองก็อาจจะต้องทำท่าให้ดูด้วยนะครับ
ปอดปกตินะคะ อ่า เดี๋ยวดูคอหน่อยนะคะ อ้าปากนะคะลูก โอเค คอไม่แดงไม่อักเสบนะคะ
หลังจากตรวจร่างกายกับคุณพยาบาลแล้วนะครับ เมื่อมีอาการป่วยคุณพยาบาลก็จะจ่ายยาครับ
วันนี้มียาทั้งหมดสามตัวนะคะคุณพ่อ อันนี้เป็นยาแก้ปวดลดไข้นะคะ ทานครั้งละหนึ่งเม็ด เฉพาะเวลามีไข้หรือว่าตัวร้อน ซ้ำได้ทุกหกชั่วโมงค่ะ ตัวนี้เป็นยาแก้ไอละลายเสมหะนะคะ ทานครั้งละหนึ่งเม็ดหลังอาหารเช้ากลางวันเย็น ตัวนี้เป็นยาลดน้ำมูกนะคะ ทานครั้งละหนึ่งเม็ดหลังอาหารเช้ากลางวันเย็น แล้วก็เดี๋ยวนัดน้องมาดูอาการอีกทีหนึ่ง อีกสามวัน ถ้าอาการไม่ดีขึ้น กลับมาดูอาการอีกทีหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่าคุณพยาบาลครับแล้วเรื่องค่าใช้จ่ายล่ะครับ
อ๋อถ้าเกิดว่าเป็นสิทธิ์บัตรทองอย่างของน้องนะคะ น้องเป็นสิทธิ์บัตรทองประเภททเจ็ดสิบสี่จะไม่เสียค่าบริการค่ะ ใช้ได้กับทุกสถานบริการเลยค่ะ
แต่ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปไม่ได้มีสิทธิ์อะไรก็
ทั่วไปก็สามสิบบาทตามสิทธิ์ค่ะ
ว้าวสะดวกสบายมากครับ